กี่ครั้งถึงเรียกว่ามากเกินไปนะคะอ่ะก่อนไปฟังกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์ให้หมวยด้วยนะคะทุกคน โดยปกติแล้วนะคะ ไม่มีปริมาณที่แน่นอนค่ะว่ากี่ครั้งถึงจะเรียกว่ามากเกินไป ความต้องการนะคะอาจจะแตกต่างตามช่วงอายุแล้วแต่ แต่ถ้าหากดูค่าเฉลี่ยตามงานวิจัยนะคะ จะพบว่าความต้องการที่จะมีกิจกรรมกันนั้นในตามช่วงอายุแต่ละคนก็จะมีดังนี้เนาะ อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี มีค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งต่อปี ส่วนอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบหก ครั้งต่อปีค่ะ แนะนำนะคะ การมีกิจกันนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ย มันจะทำให้เรื่องกิจกรรมพวกนี้ไม่เกิดปัญหาขึ้น หรือการมีกิจทุกวันนะคะ ก็ไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะมากเกินไปหรืออย่างใด ตราบใดที่คู่รักยังเพลิดเพลินกับกิจกรรมนั้นอยู่นะ ก็แล้วแต่คนแหละเนาะ อืม